สวัสดีครับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 ทุกๆคนนะครับสำหรับวันนี้ในรายชั่วโมงวิชาสุขศึกษาและพลศึกษานะครับก็กลับมาพบกับคุณครูแรกอีกเช่นเคยนะครับสำหรับในชั่วโมงนี้เราก็จะข้ามมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้ที่ 6 เลยนะครับ ซึ่งจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องนะครับสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเองสำหรับหน่วยการเรียนรู้ที่ 4 และ 5 นะครับก็จะอยู่ในรายวิชาพละศึกษานะครับซึ่งเราจะเรียนในเทอมที่2นะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราก็มาเริ่มกันเลย มาดูนะครับหน่วยการเรียนรู้ที่6นะครับนั่นก็คือเรื่องการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินะครับเรามาดูตัวชี้วัดนะครับตัวชี้วัดเขาบอกว่านะครับปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติตามคำแนะนำนะครับ นี่คือตัวชี้วัดของเรานะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้ ต่อมานะครับเรามาดูสาระการเรียนรู้ก็จะมีอยู่2อย่างด้วยกันนะครับก็คือการปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติแล้วก็เรื่องอาหารหลัก5หมู่นั่นเองนะครับในหน่วยการเรียนรู้นี้นะครับ ต่อมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับเรามาเริ่มดูที่การปฏิบัติตนตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาตินั่นเองนะครับก็คือการดูแลรักษาสุขภาพของตนเองให้สมบูรณ์แข็งแรงนะครับอยู่เสมอ โดยนะครับการปฏิบัติตามหลักสุขบัญญัติแห่งชาติดังต่อไปนี้นะครับ เรามาดูเลยสุขบัญญัติแห่งชาติก็จะมีทั้งหมด10ประการนั่นเองมาดูข้อที่1นะครับ ข้อที่1ก็คือดูแลรักษาร่างกายนะครับและของใช้ให้สะอาดข้อที่2การแปรงฟันทุกวันนะครับอย่างถูกต้องอย่างน้อยวันละ2ครั้งข้อที่3ล้างมือให้สะอาด ก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายนะครับจำไว้ด้วยนะครับข้อที่4รับประทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับไม่มีสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะครับสีฉูดฉาดนะครับ ต่อมาข้อที่5ก็คือไม่เกี่ยวข้องกับสารเสพติดทุกประเภทเลยนะครับย้ำเลยนะครับนักเรียนทุกประเภทเลยนะครับสารเสพติดข้อที่6นะครับสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวให้อบอุ่นนะครับข้อที่7ป้องกันอุบัติเหตุด้วยความไม่ประมาทข้อที่8ออกกำลังกายสม่ำเสมอและตรวจสุขภาพ ประจำทุกปีนะครับต่อมาข้อที่9นะครับทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอและข้อสุดท้ายก็นั่นก็คือมีสำนึกต่อส่วนรวมนะครับร่วมสร้างสรรค์สังคมนั่นเองนี่คือ สุขบัญญัติแห่งชาติ10ประการนั่นเองนะครับส่วนในวันนี้นะครับเราก็จะมาเรียนสุขบัญญัติแห่งชาติตั้งแต่ข้อ1ถึงข้อที่4นะครับในสัปดาห์นี้นะครับเรามาดูข้อที่1กันเลยนะครับข้อที่1ก็คือการดูแลรักษาร่างกายนะครับและของใช้ให้สะอาดนะครับนั่น ก็คือนักเรียนควรจะรักษาร่างกาย ให้สะอาดอยู่เสมอนะครับเป็นประจำนะครับทุก วันนะครับทุกคนจะต้องปฏิบัติดังต่อไปนี้1เลยนะครับนักเรียนควรจะอาบน้ำให้ร่างกายสะอาดทุกวันอย่างน้อยวันละ1ครั้งแต่ทางที่ดีนักเรียนควรจะอาบอย่างน้อยวันละ2ครั้งนะครับนั่นก็คือตอนเช้ากับตอนเย็นนะครับหลังเลิกเรียนนะครับ ครูคิดว่านักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 หลายคน บางคนนะครับอาจจะไม่อาบน้ำเช้ามาโรงเรียนนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะทำความสะอาดร่างกายนะครับตอนเช้ามาด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับนะนักเรียนจำไว้ด้วยนักเรียนป .1 นะครับสังเกตดูในรูปทางด้านขวามือนักเรียนชายคนนี้กำลังอาบน้ำนะครับในตอนเช้าเพื่อมาโรงเรียนมันจะได้สดชื่นนั่นเองนะครับ ต่อมานะครับมาดูข้อที่2สระผมอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งนะครับอันนี้ ที่จริงแล้วครูก็ไม่ได้ห้ามนะครับว่า จะต้องสระอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งนักเรียนอาจจะสระทุกวันก็ได้นะครับไม่เป็นไรแต่ว่าก็อย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งเพื่อนักเรียนจะได้ช่วยผู้ปกครองนั้นประหยัดค่าใช้จ่ายในการซื้อยาสระผมด้วยนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่3ตัดเล็บมือเล็บเท้า ให้สั้นนะครับและรักษาให้สะอาดอยู่เสมอนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนเล็บมือเล็บเท้ายาวนะครับมันก็จะมีพวกเชื้อโรคเข้าไปอยู่ในซอกเล็บของนักเรียนถ้าเกิดว่านักเรียนกินข้าวกลางวันหรือข้าวเช้าอย่างเงี้ยมันอาจจะมีเชื้อโรคนะครับตกลงไปในอาหารของเราก็ได้แล้วมันก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้นท้องเสียนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนควรจะตัดเล็บให้สั้นนะครับนะต่อมาข้อที่4นะครับสวมเสื้อผ้าให้สะอาดนะครับไม่อับชื้นและเหมาะสมกับสภาพอากาศด้วยนะครับ นักเรียนไม่ควรจะใส่เสื้อผ้าที่ ใส่แล้วใส่ซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพราะว่ามันอาจจะมีเชื้อราอาจจะทำให้ เกิดการระคายเคืองในผิวหนังของนักเรียนด้วยนะครับนะ นอกจากเสื้อผ้าแล้วนะครับผ้าเช็ดหน้าผ้าเช็ดตัวเสื้อชั้นในกางเกงชั้นในถุงเท้าและรองเท้าก็ต้องซักให้สะอาดตากแดดนะครับให้แห้งสนิทด้วยนะครับและพับหรือจัดเก็บไว้ให้เรียบร้อยอาจจะใส่ไว้ในตู้ก็ได้นะครับนะหรือในชั้นหรือในล็อกเกอร์ก็แล้วแต่นักเรียนนะครับแล้วแต่ที่บ้านใครมีนะครับนะ นี่ก็คือนะครับรูปภาพนะครับ ที่เด็กหญิงคนนี้กำลังตากเสื้อผ้านะครับให้แห้งนะครับนะ ตากแดดให้แห้งสนิทเวลามาใส่แล้วมันก็จะได้ไม่อับชื้นนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูในข้อที่2นะครับนั่นก็คือเรื่องการแปรงฟันทุกวันนะครับอย่างถูกต้อง แล้วก็อย่างน้อยวันละ2ครั้งด้วยนั่นเองนะครับนะการดูแลรักษาฟันให้สะอาดนะครับและแข็งแรงนักเรียนควรจะปฏิบัติดังต่อไปนี้นั่นก็คือเลยนะครับ แปรงฟันอย่างน้อยวันละ2ครั้งในตอนเช้าแล้วก็ก่อนเข้านอนแต่ครูแนะนำว่านะครับ นักเรียนควรจะแปรงทุกครั้งหลังจากที่นักเรียนนั้นรับประทานอาหารนะครับไม่จำเป็นจะต้องตอนเช้าหรือก่อนเข้านอนเสมอไปนะครับบางทีคุณครูนะครับบางทีคุณครูก็แปรงทั้ง3ครั้งนะครับก็คือเช้ากลางวันแล้วก็เย็นก่อนเข้านอนนะครับเพราะว่าบางทีเรากินอาหารนะครับ เศษอาหารมันก็จะไปติดในซอกฟันของเรานะครับเราก็พยายามแปรงฟันนะครับให้ สะอาดอยู่เสมอครูคิดว่านักเรียนชั้นป .1 นะครับหรือนักเรียนชั้นป .1 ที่ขึ้นมาจากอนุบาลนะครับ ก็คงจะ ตอนอยู่อนุบาลก็คงจะได้แปรงฟันตอนเที่ยงหลังจากที่กินอาหารทุกครั้งนะครับเพราะฉะนั้นนักเรียนก็ควรจะทำความสะอาดฟันทุกครั้งหลังจากที่กินอาหารเสมอนะครับ ต่อมานะครับข้อที่ 2 รับประทานอาหารที่มีประโยชน์อย่างเช่น กินปลานะครับเนื้อสัตว์ไข่นมถั่วเพื่อบำรุงฟันให้แข็งแรงนั่นเองนะครับข้อที่ 3 นักเรียนควรจะพบทันตแพทย์เพื่อตรวจสุขภาพฟันครับอย่างน้อยปีละ 1 ครั้งนั่นเองนะครับบางคนก็อาจจะไปขูดหินปูนปีละ 1 ครั้งอย่างน้อยนะครับปีละ 1 ครั้งหรือ 6 เดือนครั้งก็ได้นะครับแล้วแต่นักเรียนสะดวกนั่นเองนะครับ ต่อมามาดูข้อที่3นะครับก็คือการล้างมือให้สะอาดนะครับก่อนและหลังรับประทานอาหารและหลังขับถ่ายทุกครั้งเลยนะครับนะ นักเรียนมาดูนะครับมือเป็นอวัยวะที่ใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆถ้าเกิดว่ามือสกปรกนะครับหรือมีเชื้อโรคและเราใช้มือนั้นหยิบจับอาหารที่นักเรียนเอามารับประทานนะครับก็อาจจะทำให้นักเรียนนั้นเจ็บป่วยได้นะครับดังนั้นนักเรียนควรจะล้างมือให้สะอาดนะครับเพื่อช่วยป้องกันเชื้อโรคนะครับที่อาจจะปนเปื้อนมากับมือได้นะครับยิ่งตอนนี้โรคโควิด -19 ระบาดนะครับนักเรียนก็ควรจะล้างมือบ่อยๆนะครับด้วยสบู่หรือไม่ก็เจลแอลกอฮอล์นั่นเองนะครับเพื่อป้องกันจากโรคโควิด -19 นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปภาพกันนะครับนี่นะครับ ตอนนักเรียนกินข้าวนะครับเชื้อโรคมันอาจจะอยู่ที่มือของเราก็ได้นะครับถ้าเกิดว่านักเรียนนั้น ไม่ล้างมือก่อนกินข้าวนะครับนะหรือ หลังจากที่นักเรียนทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่นลูกขวามือนักเรียนทำความสะอาดบ้านอย่างนี้นะครับหลังจากทำความสะอาดบ้านนักเรียนก็ควรจะล้างมือให้สะอาด ตอนเข้าห้องน้ำนะครับเข้าห้องน้ำขับถ่ายหรือว่าปัสสาวะก็ตามนะครับนักเรียนก็ควรจะล้างมือ ให้สะอาดด้วยสบู่นะครับนะเพื่อป้องกันเชื้อโรคนั้นเข้าสู่ร่างกายนั่นเองนะครับ การล้างมืออย่างถูกวิธีนะครับทำโดยการราดน้ำนะครับให้มือนั้นเปียกทั่วทั้งสองข้างฟอกสบู่ให้ทั่วนะครับแล้วถู มือนะครับตาม7ขั้นตอนประมาณ20วินาทีดังภาพต่อไปนี้นะครับเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนดูภาพนะครับการล้างมืออย่างถูกต้อง7วิธีนั่นเองนะครับ7ขั้นตอนนะครับ เรามาดูขั้นตอนที่1กันเลยนะครับข้างบนเลยนะครับขั้นตอนที่1นะครับนักเรียนควรใช้ฝ่ามือนะครับถูกันนะครับนะต่อมาข้อที่2นะครับใช้ฝ่ามือนะครับของนักเรียนนะครับถูหลังมือและซอกนิ้วให้สะอาดเลยนะครับต่อมาข้อที่3นะครับ ให้นักเรียนนั้นใช้ฝ่ามือถูมือนะครับแล้วก็ นิ้วถูซอกนิ้วให้สะอาดนะครับดูตามภาพได้เลยนะครับนะต่อมาข้อที่4นะครับให้นักเรียนนั้นใช้หลัง นิ้วนะครับถูฝ่ามือของตัวเองนะตามภาพเลยนะครับต่อมาข้อที่5นะครับ ให้นักเรียนนั้นถูนิ้วหัวแม่มือนะครับโดยรอบหมุนไปรอบ หมุนไปรอบฝ่ามือของตัวเองทุกนิ้วเลยนะครับให้สะอาดนะครับต่อมานะครับข้อที่6นะครับ ให้นักเรียนนั้น ใช้ปลายนิ้วนะครับ ถูตรงข้อมือของตัวเองด้วยนะครับนะต่อมาข้อที่ 7 ข้อสุดท้ายก็คือใช้ฝ่ามือและนิ้วถูไปรอบๆข้อมือของตัวเองนั่นเองนะครับ จนกว่าจะสะอาดนะครับ ถ้าสะอาดแล้วนักเรียนก็ล้างด้วยน้ำสะอาดให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วก็ใช้ผ้าที่สะอาดเช็ดให้แห้งนะครับนะ เพื่อถ้าเกิดว่านักเรียนล้างมือบ่อยๆนักเรียนจะเป็นการป้องกันเชื้อโรคต่างๆนะครับ และโรคไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ใหม่ด้วย และก็โรคไวรัสโควิด -19 ด้วยนั่นเอง หรือว่าหลายๆโรคที่ครูไม่ได้เอ่ยถึงด้วยนะครับ ต่อมาข้อที่4นะครับ เป็นข้อสุดท้ายในวันนี้ที่เราจะเรียนกันนะครับ ก็คือการรับประทานอาหารที่สุกสะอาดนะครับ ไม่มีสารอันตรายและหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสจัดนะครับ สีฉูดฉาดนั่นเองนะครับนะก็คือนะครับนักเรียนควรเลือกซื้อหรือรับประทานอาหารที่สดสะอาดปรุงสุกใหม่นะครับ ไม่มีสีฉูดฉาดนะครับ และไม่เป็นอาหารที่ ทิ้งไว้ค้างคืน หรือว่ามีกลิ่นบูดเน่านั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่านักเรียนกินอาหารที่ ค้างไว้เป็น1วัน2วันแล้วมันมีกลิ่นบูดนะครับ มันอาจจะทำให้นักเรียนนั้น ท้องเสียได้นั่นเองนะครับ แล้วก็นักเรียนก็ต้องไปโรงพยาบาลอีกนะครับนะ ต่อมาอันที่2นะครับ นักเรียนควรจะรับประทานอาหารนะครับ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกายนั่นก็คืออาหารหลัก5หมู่นั่นเองนะครับ ไม่ควรรับประทานอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับและอาหารที่หมักดองบ่อยๆนั่นเองนะครับ นักเรียนควรจะ รับประทานอาหารให้มันครบนะครับ เพื่อที่นักเรียนนั้นร่างกายของนักเรียนนั้นจะแข็งแรงนะครับ และสุขภาพดีนั่นเองนะครับสังเกตดูในรูปขวามือนะครับนี่คือการรับประทานอาหารที่สะอาดนะครับ ปรุงสุกใหม่ๆทำให้ปลอดภัยจากเชื้อโรคนั่นเองนะครับนะ ถ้าเกิดว่านักเรียนกินอาหารที่สุกๆดิบๆนะครับ มันอาจจะทำให้นักเรียนนั้น ท้องเสียได้นะครับ เพราะฉะนั้นนักเรียนไม่ควรรับประทานอาหารนะครับ ประเภทนี้นะครับ มาดูข้อที่3นะครับ นักเรียนไม่ควรรับประทานอาหารจุบจิบอย่างเช่นพวกขนมขบเคี้ยวลูกอมช็อกโกแลตพวกนี้นะครับ เพราะว่าอาหารประเภทนี้มันจะมีความหวานนะครับ ลูกอมมีความหวานช็อกโกแลตก็มีความหวานนะครับ ซึ่งในปากของเรานั้นจะมีพวกเชื้อแบคทีเรียอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าถ้าเชื้อแบคทีเรียมันได้กินนะครับ ความหวานของลูกอมหรือช็อกโกแลตพวกนี้นะครับ มันก็กินไปแล้ว เวลานั้นมันก็จะปล่อยกรดออกมา แล้วก็จะมากัดฟันของนักเรียน มันก็เลยทำให้นักเรียนนั้นฟันผุนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่4นะครับ นักเรียนนั้นควรดื่มน้ำสะอาดนะครับ อย่างน้อยวันละ8ถึง10 แก้วนั่นเองนะครับ หรือ นักเรียนไม่ควรดื่มน้ำอัดลมเยอะๆนั่นเองนะครับ ต่อมาข้อที่5นะครับ นักเรียนควรจะฝึกนิสัยที่ดีนะครับ ในการรับประทานอาหารอย่างเช่น การรับประทานอาหารให้เป็นเวลานะครับ รับประทานอาหารให้หลากหลาย เพื่อให้ได้สารอาหารที่ครบ5หมู่นั่นเองนะครับ และที่สำคัญเลยนักเรียนควรจะรับประทานอาหารเช้ามาก่อนมาโรงเรียนทุกครั้งนะครับ เพื่อที่นักเรียนนั้นจะได้รับพลังงาน และเวลานั้นนักเรียนก็จะสามารถ เรียนรู้นะครับหรือเรียนสิ่งต่างๆได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนไม่รับประทานอาหารมาตอนเช้าพอเวลามาโรงเรียนนักเรียนก็จะไม่มีพลังงานนักเรียนก็จะ งอเงียนะครับงอแงบ้างนะครับแล้วก็จะทำให้นักเรียนนั้นเรียนไม่รู้เรื่องนั่นเองนะครับเพราะว่า นักเรียนนั้นไม่ได้รับประทานอาหารนะครับมาในตอนเช้านั่นเองนะครับนักเรียนก็จะไม่มีพลังงานในการเรียนนั่นเองนะครับ นะครับก็จบลงไปแล้วนะครับในชั่วโมงนี้นะครับเรื่องนะครับสุขบัญญัติแห่งชาติซึ่งครูก็ได้สอนไปนักเรียนไปแล้วนะครับในข้อที่1ถึงข้อที่4นะครับส่วนในสัปดาห์หน้าเราก็จะมาเรียนในข้อที่5แล้วก็ข้อที่6นั่นเองนะครับนะคุณครูคิดว่าในสัปดาห์นี้ในชั่วโมงนี้นักเรียนก็คงจะได้รับความรู้ไปไม่มากก็น้อยนะครับ เสร็จแล้วนักเรียนก็อย่าลืมทำงานนะครับซึ่งผู้ปกครองของนักเรียนนั้นก็มารับใบงานไปแล้วนะครับซึ่งก็ใบงานก็จะเป็นวันที่2นะครับนักเรียนก็ลองเปิดดูได้นะครับครูคิดว่าน่าจะได้รับกันทุกคนแล้วนะครับเสร็จแล้วนักเรียนก็ทำงานลงในแบบฝึกหัดที่นักเรียนได้รับไปนะครับแล้วก็ นำมาส่งครูนะครับนะถ่ายรูปมาส่งคุณครูในอัลบั้มของตัวเองแล้วกันนะครับในชั่วโมงนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่ในชั่วโมงหน้าสวัสดีครับ